一生懸命踊りますから、ぜひ最後まで見ていってください。歌と踊りでみんなを笑顔に。
エーリカちゃんのショーはまばたき厳禁よ。目を離さないでね。たくさん声援よろしく。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
武術を覚えたいのならいつでも言ってください。僕が教えますから。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม KonoSuba Fantastic Day นะครับ ก็สำหรับเกม KonoSuba เนี่ย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าผมยังเล่นอยู่หรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพียงแต่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาจริงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตู้กาชามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากด้วยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ตู้กาชาใหม่มาด้วยนะ ซึ่งตู้กาชาในวันนี้นะครับ ผมว่าเป็นกาชาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะครับทั้ง 2 ตัว แล้วก็จะมาพูดถึงตู้ในอนาคตด้วยนะครับว่าเราควรจะเปิดตอนนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าจะเก็บเพชรไว้อนาคตดีนะครับ ก็เรามาดูตู้กาชาใหม่ของเรากันเลยครับ Shining Future Axel Heart Recruit นะครับก็สำหรับตู้ในวันนี้นะครับจะมี 2 ตัวละครเข้ามาใหม่นะครับเป็นเชียโร่แล้วก็เอริกะจังนะครับสำหรับเชียโร่เนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะครับซึ่งน้องเชียโร่เนี่ยต้องบอกว่าไปได้ทั้งตี้กายภาพนะครับแล้วก็ตี้เวทเลยนะเรียกได้ว่าตัวเดียวเนี่ยถ้าเปิดออกมาถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนเอริกาจังเนี่ยแน่นอนเป็นสายกายภาพนะครับ
のショーはまばたき厳禁よ。
ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากน้องเอริกากันก่อนเลยครับ
目を離さないでね。
สำหรับเอริกานะครับถ้าไม้ตายเนี่ยจะสามารถโจมตีแบบกายภาพนะครับ1เป้าหมายแล้วก็ boost damage กายภาพ 3 ขั้นนะครับระยะเวลา 16 วิให้กับสมาชิกในทีมได้นะครับส่วนไม้ตายแบบที่2นะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบกายภาพเหมือนเดิมนะ damage เนี่ยรุนแรงกว่าเดิมครับจาก 377 เป็น 399 นะแต่จะไม่มี boost พลังโจมตีกายภาพแล้วนะครับจะกลายเป็นทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอด 12 วิแทนนะก็สำหรับ skill ที่คนส่วนมากเลือกใช้งานนะครับจะเป็นอันแรกนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับท่าแรก Lightning 8 Plus นะครับท่านี้เนี่ยจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับโจมตีเป็นท่าสายฟ้า damage 18% แล้วก็ยังสามารถ boost พลังโจมตีกายภาพให้กับสมาชิกในทีมเล็กน้อยได้นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าหมู่ครับ Thunder Assault Plus สร้าง damage สายฟ้า 124%ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติด bind นะครับ หรือว่าโดนล็อกนะ ให้อยู่กับที่เป็นระยะเวลา 5 วิด้วยครับ ก็สำหรับโอกาสติดเนี่ยต้องบอกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบไร้ธาตุนะครับ damage 126%และสุดท้าย trait นะครับจะสามารถ boost damage ธาตุสายฟ้าแรงขึ้นได้ 7%นะครับ ก็สำหรับเอริกาตัวนี้นะครับ จากที่ดู set skill แล้วนะบอกเลยว่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่าธรรมดาของเอริกา boost พลังโจมตีเนี่ยมันก็ทับกับ skill ไม้ตายของเอริกาด้วยนะครับ และยิ่งอีกท่านึงเนี่ยเป็นท่าสถานะนะ ซึ่งถ้าเกิดบอสมันไม่แพ้บายจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่ติดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอริกาตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ แต่ว่าถ้าบอสตัวไหนได้ใช้ คนมีกับไม่มีเนี่ยผมว่า damage ที่ทำได้เนี่ยน่าจะต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าให้สรุปโดยรวมนะครับ เป็นตัวที่มีก็ดีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ต่อมาครับเรามาดูน้องชิเอโร่ Axel Heart กันบ้างครับ
一生懸命踊りま すから。
ก็สำหรับชิเอโร่ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครติดตามผมมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ global นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ที่สำคัญชิเอโร่เนี่ยเป็นตัวละครสายเวทนะครับ แต่ว่าไปได้ทั้ง2ตี้ เพราะไม้ตายของน้องนะครับจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับสมาชิกทุกคนได้นะครับ พร้อมกับ buff damage กายภาพแล้วก็ damage เวทแบบ 3 ขั้นนะครับ ระยะเวลาเนี่ย 14 วินะ ส่วนไม้ตายแบบที่ 2 นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะมีคนใช้นะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะ เพราะท่านี้นะครับมันจะสามารถ heal แล้วก็ล้างสถานะผิดปกติทุกอย่างได้นะครับ ซึ่งใน arena ปัจจุบันบอกเลยว่าความสามารถล้าง status ผิดปกติเนี่ยไม่จำเป็นนะ ต่อมาเราก็มาดู skill นะครับ ท่าแรก Lightning Shot Plus นะครับ ท่านี้เนี่ยจะโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ ความแรง 146% เป็น damage ธาตุสายฟ้าแบบเวทมนต์นะครับ อีกทั้งยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพวกพ้องได้เล็กน้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่า heal นะครับที่ใช้ง่ายๆนะท่านี้ ส่วนท่าที่2ครับ Thunder Burst Plus นะครับ ท่านี้แหละเพื่อนๆ เป็นท่าที่ทำให้น้องชิเอโร่เนี่ยมันติด meta ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีเป็นหมู่ได้นะครับ ความแรง 129% damage เวทธาตุสายฟ้านะ แล้วก็ยังสามารถ boost speed ให้กับสมาชิกทุกคนได้เล็กน้อยนะครับ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 วิด้วยนะสำหรับความสามารถเพิ่ม speed ให้กับทางทีมนะครับ เป็นความสามารถที่ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ทีมที่มีกับไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดวัดคะแนนกันใน arena นะครับ ต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากๆนะสำหรับท่านี้นะครับ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเป็น Spark Shot นะครับ โจมตีเวทสายฟ้า 1 เป้านะครับ ความแรง 113%และ passive นะครับก็จะเหมือนกับเอริกาเลย boost damage สายฟ้า 7%นะครับสำหรับน้องชิเอโร่นะครับเป็นตัวที่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการไต่ arena ลำดับสูงๆนะครับเป็นตัวที่ต้องมีเลยนะ ที่สำคัญมันไปได้ทั้งสองสายอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะครับสำหรับน้องชิเอโร่ตัวนี้นะ แต่สำหรับตู้นี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตู้ limited เพื่อนๆสำหรับน้องชิเอโร่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดตอนอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมก็คงบอกนะว่าเป็นตัวละครที่ยังไงก็ต้องควรจะเปิดหาไว้ให้ได้ใน ID นะครับแต่ปัจจุบันช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้จริงจังมากขนาดนั้นนะครับสำหรับเกม KonoSuba นะแต่ว่ายังเล่นเรื่อยๆนะซึ่งผมก็คิดว่าน้องชิเอโร่ตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ คือมีก็ดีคะแนนเนี่ยสูงแน่นอนนะครับใน arena แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตัวอนาคตที่สำคัญนะครับกว่าน้องชิเอโร่เนี่ยมันมีอยู่อีกเยอะนะ แล้วก็ปัจจุบันนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นน้องชิเอโร่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะ แต่สำหรับเซิร์ฟเรานะครับผมว่าก็ยังน่าจะใช้งานได้อีกครึ่งปีบวกนะ เพราะฉะนั้นตู้นี้นะครับถ้าเกิดใครมีเพชรมีกำลังทรัพย์นะครับอยากจะลุ้นเปิดหาน้องชิเอโร่ก็สามารถเปิดได้นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตู้นี้อย่างที่บอกไปมันเป็นตู้ถาวรนะครับ และที่ผมบอกไม่เป็นไรเนี่ยคือผมก็มีข้อมูลอ้างอิงมาให้เพื่อนๆด้วยนะ ผมก็ไปเช็คนะครับในเว็บ เขาเรียกว่าอะไร fan guide นะของเกม KonoSuba นะครับว่าตู้อนาคตเนี่ยมันจะมีตู้อะไรเรียงมาบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเราเนี่ยตู้ที่มาอยู่นะครับจะเป็นนี่เลย น้องชิเอโร่นะครับกับเอริกาจังนะ ต่อไปนะครับต่อจากอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นรีอาร์เอ็กเซลฮาร์นะครับต่อกันเลยนะ แล้วก็เซตงานเต้นรำนะครับของ kazuma กับน้อง iris นะครับแล้วก็จะมาเป็นเซตอลาดิน ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยในความคิดผมตอนนี้นะครับคือมีก็ดีนะ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ข้ามได้ยาวๆเลยครับตู้พวกนี้นะอาราเบียนนะครับ part 1นะครับ part 2ก็ข้ามให้หมดเลยครับ โดยเฉพาะนินจานะครับธาตุน้ำ2ตัวนี้นี่อย่าไปเผลอเปิดนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะครับ2ตัวนี้นะ แล้วก็นินจา part 2นะครับน้อง arue เนี่ยก็ข้ามเหมือนกันนะครับ ข้ามไปยาวๆเลยเพื่อนๆ part 3นะครับธาตุความมืดเนี่ยก็ข้ามนะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาก็มีโน้ตไว้ด้วยนะครับ บอกว่าตู้นี้เนี่ยอย่าไปเปิดนะ เพราะว่าธาตุมืดเนี่ยต่อไปนะครับทีมสายกายภาพเนี่ยมันจะสู้ทีมสายเวทไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่ค่อย recommend ให้เปิดนะครับสำหรับตู้สายมืดนะ แล้วก็ถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ยนี่ครับตู้นี้เลยเพื่อนๆน้องลินนะครับชุด mage นะตัวนี้เปิดได้ครับเป็นทีม meta ธาตุแสงนะครับส่วนคนที่เล่นกายภาพเนี่ยก็อาจจะมารอเปิดเมลิซ่าธาตุดินได้นะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าใช้เยอะนะครับนานเลยระดับหนึ่งเลยเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดใครที่เพชรไม่เยอะนะครับก็ข้ามทั้งคู่เลยนะทั้งลินแล้วก็เมลิซ่านะครับมารอเปิดตู้ครบรอบ 1 ปีนะครับ Anniversary Festival จะดีกว่านะครับเพราะทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ must pull นะนี่ <laughs> เขาเขียนตัวแดงตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับทั้ง Darkness แล้วก็ Aqua นะครับที่สำคัญมันมี kazuma มาด้วยนะครับก็ตู้ครบรอบ 1 ปีเนี่ยมันมา 3 ตัวนะแล้วเป็น 3 ตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับซึ่งตู้ Anniversary เนี่ยมันเพิ่ม rate pick up ด้วยนะครับตัวละครเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆก็มีโอกาสเปิดได้นะถ้าโชคดีเนี่ยก็น่าจะได้มาหลายตัวอยู่ครับหลังจาก Anniversary นะครับสำหรับคนที่เล่นสายกายภาพเนี่ยที่น่าสนใจก็จะมีคริสนะครับนินจานะอันนี้เก่งมากๆครับส่วนคนที่เล่นสายเวทนะครับก็อาจจะมาเปิดyunyunสายฟ้าได้นะครับและ collabo ที่2นะครับดันมาชิเนี่ยมันก็จะมาหลังครบรอบ Anniversary 1 ปีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครที่รออยู่นะครับก็อาจจะเก็บเพชรดองยาวๆนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาเปิดเอาการันตีเนี่ยมันต้องใช้เพชรถึง 75,000 เพชรนะซึ่งถ้าเกิดเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับตู้หลังจาก 1 ปีเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆมันแทบจะเป็นตัวที่แบบใช้งานได้ทุกตัวเลยนะคือเซิร์ฟ global เนี่ยเขาเอาตัวที่แบบไม่ได้ใช้งานนะครับตัวดักเนี่ยมาล่อติดกันหมดเลยนะครับช่วงนี้ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบให้เราเก็บเพชรนะเพราะว่าหลังจาก1ปีเนี่ยเอาจริงถ้าเกิดใครที่จะเปิดตู้ไหนเนี่ยผมว่ามันไม่ติดขัดเลยนะโอเคครับก็พูดมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับตู้ น้องชิเอโร่เนี่ยเอาจริงตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เปิดแล้วนะแต่ว่าไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะครับมาเปิดสักหน่อยแล้วกันก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดตั๋วการันตีนะครับ3ใบแล้วก็จะมาเปิดแบบ10ครั้งนะครับ จนกว่าสีลุงจะออก2ตัวแล้วก็จะหยุดนะมาก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตั๋วการันตีแล้วกันถ้าผมดวงดีเนี่ยได้น้องชิเอโร่มาก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปิดต่อนะมาเริ่มเลยดีกว่า3 2 1ไปครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหเดี๋ยวเป็น เอฟเฟกต์แบบไม่การันตีด้วยนะอันนี้ มาเชียโร่
KonoSuba 男なら
โอ้โหเอาจริง
温泉に来たからには
ดัด onzen ครับโอ้โหดัด
やらなきゃならねえことがあるんだ。
onzen ผมได้มาเยอะมากเพื่อนๆอันนี้ตัวที่3หรือตัวที่4หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เนี่ยมาไปต่อครับ
これは
โอเคต้องเอฟเฟกต์แบบนี้ครับ
素晴らしいステータスの持ち主です。
ขอร้อง
KonoSuba 考えろ考えろ。
โอ้โหมาเป็นคู่เลยทั้ง
ゲームの中でのあいつの弱点は。
kazuma ทั้งดัดนะครับโอ้โหเอาไปเก็บทั้งคู่เลยนะมา สุดท้ายครับ สำหรับตั๋วการันตีนะ
素晴らしいステータスの持ち主です。
ขอร้องเชียโร่
KonoSuba
โอเคเอ้ย
我が爆裂魔法で敵を吹き飛ばしてあげますよ。
โอเค โอ้โหเอาจริงเกือบดีใจเพื่อนๆ megumin ท่าน้ำตัวนี้นะครับคือผมอะไม่อยากได้เพื่อน <laughs> อยากได้ yunyun นะครับท่าน้ำโอ้โหบอกเลยเสียดายมากทำไมต้องเป็นน้อง megumin ด้วยเนี่ยอันนี้ผมมีแล้วด้วยครับ ไม่เป็นไรเพื่อนๆดวงเราเนี่ยมันจะอยู่ตู้นี้ครับมาผมขอเปิดราคาพิเศษ100ก่อนแล้วกัน
ようこそ
โอ้โหน่าจะไม่รอดผมข้ามเลยนะ
冒険者ギルドへ。KonoSuba。
มาครับของจริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆ3 2 1มา
ようこそ冒険者ギルドへ。
เอาสีลุง 2ใบนะครับแล้วก็หยุดนะ หรือว่าน้องชิเอโร่ออกมาตัวเดียวก็หยุดเลยเหมือนกันนะครับ โอ้โหทองเยอะอยู่ แต่ไม่เอาครับมา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหเดี๋ยว ขอร้องอย่าเจ็บเยอะอย่าเจ็บเยอะลุงมาหน่อยลุง โอเคครับ ไปเลยครับครั้งที่2ไปต่อครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหเพชรดองมาอย่างนาน 9,000 เพชรหายไปกับสายลมลุงพี่ เดี๋ยว 9,000 เพชรศูนย์ลุงครับมา โอเค
冒険があなたを待ってますよ。
โอเคครับ ได้โปรดได้โปรดน้องชิเอโร่มาทีชิเอโร่2ใบ2ใบขออีกใบ ใบเดียวครับ มา
エリス京都からもらって
ชิเอโร่ชิเอโร่ชิเอโร่ ได้ปุ๊บจบครับปิดคลิป ชิเอโร่
この
ไอโอเค เย้
悪気はないんですけど、男の人が苦てで、つい手が。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โหมันได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย แบบนี้มันได้เหรอครับโอ้โหไปต่อครับ
冒険があなたを待っていますよ。
โอเคโอเค ได้โปรดได้โปรดได้โปรดขอร้องชีเอโร่ Axel Heart ครับ Axel Heart นะ ใบสุดท้ายเลยอันนี้มา โอ้โหเอาจริงเมื่อกี้ผมนึกว่าผมได้แล้วเพื่อนๆอะไรเนี่ยชีเอโร่ธรรมดามาเฉย
お兄様の
น้อง iris นะครับ arue ซัง
あまりの
megumin
クルセイダー
darkess ขอร้องอะชีเอโร่มาที
今日はところ
โหถ้าไม่มานี่เอาจริงผมลองนะเพชรผมหายไปเท่าไหร่เนี่ย
里の紹介記事。
ประมาณ 15,000นะครับ 15,000นะ <laughs> ไม่ได้อะไรเพิ่มครับมา เฮ้ย
KonoSuba エーリカちゃんのショーは瞬き厳禁よ。目を離さないでね。
โอเค โอ้โหทำไมมัน ออกเป็นเอลิกาจังเนี่ย ตัวใหม่มันก็ตัวใหม่นะครับได้มาคู่นะแต่แบบ
エーリカちゃんのショーは瞬き厳禁よ。
เชียโร่มันผิดตัวเพื่อน
目をエーリカちゃんのショーは瞬き厳禁よ。
ๆผมขออีกทีแล้วกันลุงมาหยุดเลย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ขออีกหนึ่งลุงครับขออีกหนึ่งลุงลุงสุดท้ายของจริงแล้ว ลุงที่ลุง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 
パーティーメンバーの募集はあちらです。
บอกเลยว่า <laughs> หลังจากตู้นี้นะครับผมน่าจะดองยาวนะดองยาวจริงๆ โอ้โหเดี๋ยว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 มา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เชียโร่ออกมาหน่อย เชียโร่เชียโร่ โอ้โหไม่น่าต่อเลยเพื่อนๆ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้โหเอาจริงหมดแรงหมดแรงทำอะไรลงไป โอเคครับโอ้โหเกลือจัดจัด
ようこそ冒険者ギルドへ。
โหไหลและไหลอันนี้ไหลแล้ว
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เดี๋ยว โอเค
冒険があなたを待っていますよ。
จบครับอันนี้จบแล้วเพื่อนๆเชียโร่จะมานะครับ <laughs> รอบนี้มาแน่นอนนะโอ้โหเสียไปเยอะขนาดนี้นะครับไม่มาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ โอเคดัสนะครับ เหมือนเดจาวูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ขอร้องน้องเชียโร่ โอ้โหได้มาผมบอกเลยเพื่อนๆบอกตรงนี้เลยนะผมจะยัดขวด skill นะครับให้ตันทุก skill เลยนะถ้าได้มานะครับ
回復も支援も。
ขอร้องขอร้องเอลิกาจังไม่ต้องมาแล้วนะได้โปรด
クルセイダー。
ขอร้อง
回復もし。
เชียโร่ได้โปรดเฮ้ย
konosuba
โอเค
一生懸命踊りますから。
ぜひ最後まで見ていってください。
เรียบร้อยครับ ชิเอโร่เกตโตนะ โอ้โห บอกเลย ค่อยคุ้มค่ากับที่ผมเปิดต่อเลยนะ
一生懸命踊りますから、ぜひ最後まで見ていってください。
โอเค น้องชิเอโร่นะครับ น่ารักมาก โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ
パーティーに入れていただいて、
แน่นอน
kazuma さんには感謝してるんです。
<laughs> เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนก่อนนะ เอาขึ้นหน้าหลักของผมเลยนะครับ น้องชิเอโร่นะ โอเค สำหรับเพชรที่ผมเสียไปนะครับ ตอนแรกผมมี 81,000 เพื่อนๆ เหลืออยู่ 44,000 นะครับ เท่ากับว่าหายไปเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 36,000 นะครับ 36,000 นะ ก็สำหรับใครที่จะเปิดหาน้องชิเอโร่ตัวใหม่นี้นะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนสมหวังทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。